เสียอะไรเสียอะไรสัตว์เสียอะไรสัตว์เสียอะไรสัตว์ เสียอะไรสัตว์เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฮุรุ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 โอ้ย
ร้อย
ดำเมื่อกี้ไหนวะไอ้เหี้ยกูเจอแล้วไอ้สัตว์เป้าหมายกูเจอแล้วไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรกูไว้ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรกูไว้
คีย์บอร์ดรัว
ทำเหี้ยอะไรกูไว้ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรกูไว้ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงหนีเหรอมึงหนีเหรอไอ้สัตว์มึงหนีเหรอพอมึงจะชนะมึงเข้านะไอ้เหี้ยทีนี้มึงหนีนะไอ้สัตว์มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนไอ้สัตว์มึงจะไปไหนมึงมาเคลียร์กูดิมึงมาเคลียร์กูดิเหี้ยโอ้
อึสอึสอึส
ฮุรุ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  ฮุรุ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  โอ้ยโอ้ยนั่นจะ กูทุ่มเลย
เอาไปกูจับไม่โดนนะ
ต้ามึงเปิดสักคนในนี้นะกูเอาเลยอ้าวโตนเลย
ไอ้กูโดนเปิดกูโดนเปิดเออ
เฮ้ยกูเปิดต่อเลย
ไอ้ยันทุบสองเลยเหรอ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
บ้า
บอกบัตรเรื่องโยงเหี้ย โอ้ยนาน้อยนาน้อยนาน้อย
นั่นหน่อย
ไอสัตว์นี่
มีอะไรขึ้นมาตลอดเลยไอ้นั่นหน่อยคือเหี้ยอะไรวะ
กระทืบซ้ำไอ้เหี้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเชิงหนามึงเชิงหนา
ไอ้เหี้ยฮิตบ็อกมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
มึงเชิง ไอ้เหี้ยนี่เชิงหนานะทำเหี้ยเพื่อนกูสัตว์ทำเหี้ยเพื่อนกูสัตว์ไอ้โดนกูทุ่ม กูเล่นหนักจริง โอ้มันเอาคืนโอ้ตามมึงเห็นกลุ่มข้างหน้าไหม ทุ่มตัวหนึ่งอ่ะทุ่มตัวหนึ่งเอาเลยเอออย่างนั้นแหละเอ้ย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 
สู้สู้สู้
เสียอะไรดิโดนกูทีนึงแล้วโดนกูทีนึง
สู้สู้สู้
โอ้ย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 
อุสอุสอุส
เอ้ยส่งมวยอ่ะอึสอึสเนี่ย
โอ้ยกูทุ่มทั้งวันเลย
มึงเห็นว่ากลุ่มด้านซ้ายพวกมึงไงอ่ะ
แม่งกูโดนทุ่มไป4 รอบติดไอ้เหี้ย
โดนกูไอ้เหี้ยเอามึงนึงอีกตัวนึงไอ้เหี้ย เอาได้ นั่นโอ้ยกดเยอะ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 ระวังเหนื่อยกดเยอะระวังเหนื่อยกดเยอะระวังเหนื่อย เอาน็อกแล้วน็อกแล้วมึงน็อกแล้วทีนึงน็อกแล้วทีนึง โอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเกือบแล้วสูสีนะถือว่าสูสีนะมึงกับกูเนี่ยถือว่าสูสีอ่ะไม่รู้ว่ากูต่อข้างนอกเลยกูต่อสังเวียนนอกเลยสังเวียนในสนามกูมาแล้วสังเวียนนอกสนามกูก็ต้องมาเหี้ยอ๋อจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ไง
เหี้ยตุ้มกู เอาเหี้ยเอาเหี้ยเอาเหี้ย เออเออเออ เออเออเออ
โอ้โห
ซ้ำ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 
ล้มแล้วต้องซ้ำไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ย เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ฮาดีว่ะไอ้เหี้ยเอามึงโดนกูทุ่มเลยเอามึงโดนกูทุ่มแล้วมึงล้มแล้วมึงเสร็จเอา
เหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะ
เอาโอ้ยเหี้ยต่อยหลังหัวกูโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยต่อยกูน็อกตลอดเลย เอออย่างนั้นแหละมอสอย่างนั้นแหละเออเอามึงโดนแล้วมึงโดนแล้วมึงโดนมึงอยู่ในถิ่นกูเยี่ยมึงโดนแล้วมึงโดนแล้วอยู่ในถิ่นกู
แต่แล้วเราก็คือเพื่อนเราต่อ
ไอ้มึงตัวนึงมึงตัวนึงสัตว์มึงตัวนึงเงี้ย
ไอ้เหี้ยดำไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ยน็อกคู่เลยเหรอ เอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรโอ้ย เอาน็อกเลย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยโนอยู่3ตัวตะกี้มา3ตัวเข้าหมดเลยเหี้ย เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรแมประบายอารมณ์ไอ้เหี้ยใช่ไหมไอ้เหี้ยไอ้ที่นี่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอามึงจับกูทุ่มมึงจับกูทุ่มเลยถือว่ากูอ๋อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยสวยกระทืบต่อเลย เฮ้ย อะไรวะ กูไม่สนนะกูไม่สนนะเหี้ยกูต่อยมั่วกูต่อยมั่วหมดเลยเหี้ยกูต่อยมั่วหมดอะโอ้เฮ้ยมันเปลี่ยนมาโถงกลางแล้ววะ
ไอ้ย้ายไปเรื่อยๆวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูรอซ้ำกูรอซ้ำ
ไอ้เหี้ยมึงรอทุ่มเต็มไปหมดเลย
เอาโดนกูทีโดนกูลมแล้วต้องซ้ำลมแล้วต้องซ้ำ โอ้ยอะไรอะไรอะไรกันอะไรกันมึงไม่ต้อง เอาเลยเอาแล้วเนี่ยเอาแล้วเนี่ยสังเวียนมันเปิดขึ้นแล้วไอ้เหี้ยแค่มีกูในแมปเนี่ยทุกอย่างคือสังเวียนไอ้เหี้ย จุดเริ่มต้นสู่สังเวียน ก้าวแรกสู่สังเวียนก้าวแรกสู่สังเวียนโอ้ย โอ้ย
เขี้ยมกดเป็นแต่ทุ่มหรือยังไงวะไอ้สัตว์
ตาเล่นเลยตาเล่นเลยเนี่ยพวกเนี้ย เฮ้ยมอนมันดักกูไอ้เหี้ย
ทุ่มอีกแล้วเหรอ
ถ้าทุ่มมันขี้โกงอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อ แม่งพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
โอ้ยโดนตบขมับคว่ำเลยเหี้ยเอาเหี้ยนี่กระทืบกูซ้ำนะไอ้เหี้ยเนี่ยจำหน้ามึงได้นะไอ้แว่น
รับปิกาจูแล้ว
เอาโดนซ้ำต่อเลย
เนี่ยจะบอกเหตุการณ์จริงไงนะเวลาเขาต่อยเราเป็นยังไง
แล้วแม่งเติมกันเรื่อยๆนะ
กูนุ่มหมัดเมาไอ้เหี้ย กูนุ่มหมัดเมาไอ้เหี้ย กูนุ่มหมัดเมาไอ้เหี้ยกูนุ่มหมัดเมาไอ้เหี้ยโอ้ โอ้ยกูโดนดับหมัด
แดงหมดเลยแดงหมดเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยมอสไอ้มอสไม่เอาแต่กูไอ้เหี้ยเอากูจับต่อเลยนะกูจับต่อเลยนะเหี้ยไอ้เชิงหนาไอ้สัตว์เชิงหนาไอ้เหี้ยโอ้ โดนกูไอ้เหี้ย เดมซี่โลเหี้ยอะไรโอ้ย
ติดการ์ตูน ติดการ์ตูนเหรอ ติดการ์ตูนเหรอติดการ์ตูนเหรอ
เอาดีไอ้เหี้ยเด็กอินโดมันเล่นกันเยอะจังวะหรือว่าอินโดแม่งเป็นสถานที่แห่งการต่อยมวยวะไอ้เหี้ย
กดไปแต่ทุ่มกันหรือไงว่าเกิดมาโดนทุ่ม4รอบแล้วเนี่ยโอ้ ไม่ได้เดินเลยเหี้ยเดินเข้าวงกูโดนทุ่มอย่างเดียวเลย
โอ้ย โอ้ยขมับกูดับ
Bitch, come on, bitch.
โอ้เฮ้ยมีผู้หญิงมีผู้หญิงไอ้เหี้ยต่อยผู้หญิงต่อยผู้หญิงไอ้สัตว์ต่อยผู้หญิงไอ้เหี้ยต่อยผู้หญิงไอ้เหี้ยต่อยผู้หญิงต่อยผู้หญิงต่อยผู้หญิงไอ้เหี้ยต่อยผู้หญิงต่อยผู้หญิงเอาจะเอาไหมจะเอาไหมจะเอาไหมผู้หญิงไอ้เหี้ยมึงเอาไหมเอาไหมโดนดิผู้หญิงอะเป็นผู้หญิงก็โดนดิเหี้ยผู้หญิงเหี้ยเล่นแบบนี้สัตว์นี่โดนพวกกูหมดอะไอ้เหี้ยโดนพวกกูไหนไอ้เหี้ยโดนแล้วโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ยมึงมาอาลีเหี้ยอะไรสัตว์มึงลงมานอนจูบพื้นเลยเหี้ยพื้นคือเตียงนอนมึงก็มานี่ดีมานี่ดีไอ้แว่นมันอยู่ไหนวะไอ้แว่นมันอยู่ไหนวะเหี้ยอะไรคิงชานาชานาคิงชานา ไอ้ควายโดนกูกระทืบเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่กระทืบผู้หญิงนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่ความไม่เก็บผู้หญิงกันเลยนะไอ้พวกมึงไหนไอ้พวกเหี้ย ต่อยผู้หญิงต่อยผู้หญิงไอ้สัตว์ต่อยผู้หญิงไอ้เหี้ยต่อยผู้หญิงไอ้เหี้ยต่อยผู้หญิงต่อยผู้หญิงโดนกูไอ้เหี้ยกระทืบหมดเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้พวกเนี้ยต้องโดนสั่งสอนสักทีนะไอ้สัตว์พวกไม่ให้เกียรติผู้หญิงนะไอ้เหี้ย ไม่ให้เกียรติผู้หญิงกันหน่อยไอ้สัตว์ไม่ให้เกียรติผู้หญิงกันหน่อยไอ้เหี้ยไม่ให้เกียรติผู้หญิงเหรอไอ้เหี้ยไม่ให้เกียรติผู้หญิงนะไอ้สัตว์พวกไม่ให้เกียรติผู้หญิงไอ้เหี้ย กระทืบกระทืบอ่ะโอ้ยเอามากูตื่นแล้วกูตื่นแล้วไอ้เหี้ยยังไงต่อยังไงต่อกูตื่นแล้วยังไงต่อไอ้เหี้ยพวกสังเวียนนอกเอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยคิดจิ้งเหลนไอ้สัตว์ มึงมานี่ โอ้ยนอกโอ้ เออ
เอาเลยนิดเดียว
อย่าคิดว่าเลือกกูเลยทีเดียวกูไม่กล้าต่อยพวกมึงนะไอ้พวกมึงมัดอาลีเหี้ยโอ้
อ่ะมึงระวังด้วยถ้ามึงถลายไปติดอะไรสักอย่างมึงจะลุกไม่ขึ้นน่ะ
เฮ้ยไอ้บอสไอ้เหี้ยที่โดนทุ่ม3ทีติดเลยโอ้ยแม่งซูเพกกูโคตรหนักมันดีๆพวกดาหูดไอ้เหี้ย
อ๋อ จิ้งเหลนตายเลย เยอะ
เอาโดนต่อเลยไหมโดนต่อเลยไหมเอาน็อกเลย นักรบไอ้นั่น
Bayawak to.
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยยานี่ของกูโดนกูแย่งไอ้เหี้ยไอ้จะทำให้เพื่อนกูสัตว์ทำอะไรเพื่อนกูเหี้ยเอาเลยเนี่ยเอาเลยเนี่ยเปิดตัวหนึ่งกูตามทั้งหมดเลยเนี่ย
เปิด
เนี่ยมันต่อยกันอยู่ในนั้นมันต่อยอยู่ในนั้นอ่ะอ้าวกูได้แล้วไอ้โลนไอ้สัตว์ โอ้ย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 เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้สวรรค์สวรรค์เด็กนักเลงสวรรค์เด็กนักเลงไอ้เหี้ยเอาเหือไอ้เหี้ยนี่หน้าหม้อชิบหายเอ้ยมันอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
Babae.
อะไรไอ้สัตว์อะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ กูรอเล่นซ้ำไอ้สัตว์กูรอเล่นซ้ำไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรกันนะเอ้าโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยไม่เอากูซ้ำเลยเอามึงจะเอาไหมมึงจะเอาขวด
May bayawak.
ปาราปูลูปาลาลูปาลาปาลาปูลูเอาไปแล้วไปแล้ว
เอา
Nice one, nice one, nice one, nice one.
Si Jackson tol, may tatlo sa ulo niya ba?
โอ้ยน็อกเลยหนึ่งทีละหนึ่งทีละ ว้าอ๋อจะคือกูโดนโลนเล่นเลยโดนเล่นเลยไอ้เหี้ยเวรกรรมมันตามทันไอ้สัส โอ้เฮ้ยมันเดินเข้ามาในห้องนั้นนะมันเดินเข้ามาในห้องน้ำไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาไหมเอาไหมสักทีไหมสักทีไหมโอ้ ใครตีขมับกูดับเลยวะ ไม่ต้องยืนไม่ต้องยืนไอ้เหี้ย เอาไหมเอาไหมโอ้ยมวยมวยมวย
โอ้
โอ้
เอาเฮ้ยกูโจ
เอาโกโจเหรอโกโจเหรอโกโจเหรอ โกโจเหรอโกโจเหรอโกโจเหรอเฮ้ยมันไม่หยุดสักทีวะ
โจ
นี่ไงหัวจูบถังขยะเลย เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมเนี่ยกูได้แล้วอีกทีอ๋อกูน็อกตาย